G-View Advice ASRock King IT Network
Cliptech สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงมากับเมนบอร์ด gen ใหม่อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะหรือว่า Intel 200 Series Chipset Intel Z270 นะฮะ ตัวที่อยู่กับอิงวันนี้จะเป็น Series STRIX นะฮะ ซึ่ง STRIX นี่เขาก็มาเล่นตลาด motherboard หลายรุ่นมากเลยนะฮะ หลังนี้ช่วงแรกๆอาจจะเห็นแบบคุ้นหน้าคุ้นตาการ์ดจอมากกว่า ตอนนี้มาจัดเต็มนะโน้ตบุ๊กการ์ดจอเมนบอร์ดมาหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Z270G Gaming นะฮะ เห็นขนาดกล่องแบบแรกก็อาจจะเห็นว่ามันเล็กๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น MATX นะฮะ ไม่ใช่ Standard ATX นะครับ ก็ฟีเจอร์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ บอร์ดตัวนี้นะครับ Series STRIX ก็ยังเป็น pattern กล่องของ STRIX เหมือนเดิมนะฮะ โดยที่มีนี่เลย เห็นไหมครับ เป็นคำว่า STRIX ซึ่งมันดูเป็นแบบหลอดไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้อารมณ์ว่าตัวนี้มันต้องมี RGB แน่ ซึ่งเทคโนโลยี Aura Sync ก็ยังมีมาให้เช่นเดิมนะครับ ตามมาตรฐานของ Series STRIX Z270G Gaming นะครับ ดูขนาดแล้วหน้าตาบอร์ดก็น่าทราบกันแล้วนะครับ ว่ามันเล็กกว่ามาตรฐานเป็น MATX นั่นเอง ด้านหลัง นี่เลยบอกมาค่อนข้างละเอียดนะฮะแทบไม่ต้องดูคู่มือเลยนะครับว่าอะไร support อะไรบ้างซึ่งผมชอบนะบอร์ดสมัยใหม่นี่มันก็ควรจะบอกมาทั้งหมดนะครับดีกว่าให้เราไปแบบนั่งดูรีวิวอะไรอย่างนี้เวลาเราเดินเข้าร้าน เราก็หยิบออกมาดูเลยมัน support ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งก็เน้นเทคโนโลยีด้านล่างนี้ เดี๋ยวผมไปดูบนตัวบอร์ดดีกว่าครับ bundle ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับบอร์ดของ ROG เนี่ยผมมองว่ามันให้ bundle มาเยอะแทบทุกตัวนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเริ่มจากฝั่งซ้าย อันนี้ user guide นะครับก็คือคู่มืออะไรต่างๆนะครับบอกว่าอะไรใส่ช่องไหนเวลามีปัญหาค่อยมาดูนะครับหรือว่าประกอบไม่เป็นค่อยมาดูนะฮะ อันนี้ทาง ASUS เนี่ยจะให้กับบอร์ด gen ใหม่นะครับที่เป็นพวก Z270 นะครับจากที่ผมรีวิวมาก็จะให้ gift voucher ของ Cable Mod มานะครับซึ่งอันนี้เอาโค้ดไปลด 20% ได้นะครับแต่ก็ต้องสั่งต่างประเทศนะครับไม่ได้มีขายในไทยแต่อย่างใดไม่แน่ใจนะว่าเขาเอาเข้ามาหรือยังนะครับแต่ก็มีโค้ดอยู่ด้านหลัง อันนี้จะเป็น Cable Label นะฮะเอาไว้เขียนพวกสาย SATA อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากเขียนเขาก็มีสีแยกมาให้แล้วนะครับส้ม C แดงแดงได D สีเทา CD-ROM อะไรอย่างนี้ว่าไปนะฮะขยับมา ที่รองแก้วนะครับของ ROG ซื้อมาเก็บนะครับใช้งานก็สวยดีไม่กล้าใช้ ถัดมานี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อันนะครับแปะเคสแปะโต๊ะแล้วแต่ อันนี้จะเป็นน็อตสำหรับยึดอุปกรณ์บนบอร์ดนะครับ พวก storage อะไรอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ CD bundle นะครับ พวก chipset driver อะไรอย่างนี้จะอยู่ในนี้ สามารถโหลดผ่านอินเทอร์เน็ตได้เช่นกันนะครับ แต่ณเวลานี้ที่ผมถ่ายก็ยังไม่เปิดตัวคงจะต้องใช้แผ่น CD นี้ไปก่อน ขยับมาฝั่งนี้อีก 3D Printing Mount นะครับ บอร์ด Gen ใหม่ของ STRIX เนี่ยเขาออกแบบมาให้ผู้ใช้งานสามารถทำ 3D Printing สามารถโหลดไฟล์ผ่านหน้าเว็บของ ASUS ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งเมนบอร์ดของตัวเองนะครับจะทำเป็น shield หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มีน็อตให้มาตรงนี้นะครับ เพื่อบอกว่าตัวนี้ก็ support เช่นกัน ส่วนนี้จะเป็นน็อตยึด storage นะฮะ มาแถวล่างกันดีกว่านะครับ ไล่จากฝั่งซ้าย IO Shield นะครับ สีดำอันนี้ก็มีการลบคมมาเรียบร้อยนะฮะ ด้านหลังก็มีการบุมาด้วยนะฮะ ไม่ให้บาดมือ เสา Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็ 2 ขารับ 2 ขาส่งนะครับ 2T 2R นะฮะ เห็นไหมฮะ มี 2 หัวตรงนี้ ASUS Gen ใหม่ๆ ถ้าเป็นบอร์ดระดับ Mid End to High End ก็ให้มานะครับสำหรับยุคที่มันเป็นยุค Wi-Fi อะไรอย่างนี้นะฮะขยับมา อันนี้จะเป็น High Bandwidth Bridge นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อการ์ดจอในแบบ SLI นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้า ก็ต้องแกะดูแล้วแหละ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันคือ High Bandwidth Bridge สำหรับ การ์ดจอ GTX 10 นะครับ เพราะว่า GTX 10 นี้มีการทำ SLI แบบใหม่นะครับ High Bandwidth คอขวดลดลง ขยับมาคู่มืออุปกรณ์การช่วยติดตั้ง CPU นะครับ มีคู่มือมาให้ด้านในด้วยนะครับ แต่ผมคงไม่ใช้หลายๆคนถ้าไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไงนะฮะ ลองดูเอาดีกว่า ส่วนนี้จะเป็น สำหรับการต่อ RGB strip นะครับ บอร์ดตัวนี้มีตัว controller RGB มาให้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถซื้อ RGB strip แบบพวกหลอด RGB จากร้านตกแต่งคอมทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มาเสียบบนตัว เมนบอร์ดได้เลยนะครับ ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ใน Windows นะฮะ แต่ก็ถ้ายาวไม่พอมีสายต่อมาให้แล้วอยู่ตรงนี้เลย ที่เหลือจะเป็นสาย SATA นะครับ ถุงละ 2 เส้น มีทั้งหมด 2 ถุงครับ โดยรวมนะครับที่เห็นตรงนี้เว็บแรกเลยทราบแน่นอนว่าบอร์ดมันเป็นขนาดเล็กกว่ามาตรฐานนะครับ แน่นอนตัวนี้เป็น MATX อย่างที่ได้ว่าไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆนะฮะ อย่างแรกก็คือจะเห็นว่าไอ้ตรง sink ของ MOSFET เนี่ยมันดูแบบวัสดุดีอะดูอลังการสวยงามอะแบบมีคำว่า STRIX เขียนอยู่นะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างหนาเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ บอกว่าสีแบบเทาๆ อมม่วงอะไรอย่างนี้ดีกว่าธีมของบอร์ดก็ไม่ใช่สีดำทีเดียวนะฮะ โดยที่จะเป็นสีดำแล้วก็มีตัดแบบเทาอ่อนๆ หรือว่ากึ่งๆขาวนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวบอร์ดนั้นดูโล้นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดดีกว่า เริ่มกันที่ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ต CPU อันนี้ก็ LGA 1151 นะครับ รองรับตั้งแต่ Gen 7 แล้วก็ Gen 6 นะครับ Core i3 i5 i7 Pentium Celeron ได้หมดนะครับจะเอา Gen 6 มาใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าบอร์ด Gen 6 ผมมองว่ามันควรจะไปอยู่กับ Z170 ดีกว่านะครับ เพราะว่าสายนี้ก็อาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมมาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เกิดมากับ Gen 7 Kaby Lake นะฮะ ล้อมรอบด้วยภาคจ่ายไฟทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 เฟสนะฮะ อันนี้นับจากตัวโช้คนะครับ ซึ่งก็น่าจะ พอแล้วแหละสำหรับการ overclock เลยก็แล้วแต่ยิ่งบอร์ดไซส์แค่นี้นี่เห็นภาคจ่ายไฟก็โดดเด่นเป็นสง่าเหมือนกันนะครับขยับมาด้านขวานะครับช่อง Memory ของเขานะครับก็ตามมาตรฐาน Dual Channel นะครับมีทั้งหมด 4 ช่อง DIMM นะฮะ รองรับขนาดสูงสุดที่ 64 กิกแบบ Non ECC Unbuffer นะฮะ DDR4 รองรับบัสที่ 4,000 MHz แล้วก็ XMP Profile มาตรฐานครับ ถัดจากช่อง 24 pin power supply นะครับก็จะมีช่อง 3.1 อันนี้นะครับ USB 3.1 ตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับเคสสมัยใหม่ที่จะเปิดตัวพร้อมกับพวก Mainboard Gen เนี้ย ก็จะมี USB 3.1 แบบ Front Panel มาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Mainboard ก็ต้องรองรับด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ก็มีมาให้อย่างที่เห็นเลย Expansion slot นะครับหรือว่าช่องการเชื่อมต่อการ์ดจอนะครับหลักๆแล้วก็มี shield มาให้ด้วยนะครับเป็น shield เหล็กเห็นไหมครับเพื่อป้องกันสมมุติว่าคุณใส่การ์ดจอใหญ่แบบพวก 1070 1080 ที่แบบ sink 3 สล็อต 2 สล็อตทองแดงหนาๆอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพลาสติกแบบทั่วๆไปอย่างเงี้ย ไปนานๆนะฮะห้อยครับห้อยแล้วเป็นไงฮะไอ้นี่อาจจะแตกได้นะครับอันนี้ก็บอร์ดสมัยใหม่เขาก็ทำ เนี่ยเป็นเหล็กบัดกรีลงมาแล้วนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งด้วยนะฮะส่วน interface นะครับพวกนี้ดูแล้วไม่น่าจะเข้าใจยากเพราะว่าหลักๆมีมาแค่ 2 ช่องนะครับก็เป็น X16 นะฮะเวลาเราต่อ 2 ตัวทั้ง XLI และ Crossfire นะครับจะแบ่งเป็น X8 และ X8 นะครับส่วนที่เหลือจะเป็น X1 นะครับด้วยความที่เป็นบอร์ดขนาดเล็กก็อาจจะไม่มีแบบช่องเสริมอะไรมามากมายนะฮะ การรองรับ storage นะครับ M.2 ตัวนี้นะฮะพวก Intel Z270 ใช้กับ CPU Intel Gen 7 นะครับก็จะรองรับ Intel Optane Memory นะฮะและอันนี้ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น SSD Gen ใหม่ของ Intel นั่นแหละครับมีมาให้ 2 ช่องด้วยนะครับตัวนี้ซึ่งอันนึงจะวางอยู่ด้านนี้นะครับส่วนอีกอันนึง จะซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับด้วยขีดจำกัดของบอร์ดเนี่ยที่เรียกได้ว่ามันก็เล็กลงกว่ามาตรฐานเนาะก็เลยต้องย้ายอีกตัวหนึ่งมาแอบซุกไว้ด้านหลังตรงนี้ฮะ นอกจาก M.2 NVMe ที่รองรับเมื่อกี้แล้วนะครับก็ยังคงใช้ SATA ตามมาตรฐานซึ่งเป็น interface ที่คนใช้เยอะที่สุดได้เช่นกันนะครับมีมาทั้งหมด 6 พอร์ตตรงนี้นะครับวางติดกันหมดเลย มาดู Back I/O บ้างนะครับด้วยความที่บอร์ด Gen ใหม่ CPU Gen ใหม่มีเลนเพิ่มขึ้นนะครับผู้ผลิตเมนบอร์ดก็สามารถใส่ออปชันได้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างแรกเลยฝั่งซ้ายสุดที่เห็นจะเป็น Wi-Fi Go นะครับตรงนี้ก็เป็นชิป Wireless อยู่ในนั้นเลยฮะ support 2 ขารับ 2 ขาส่งนะครับเสาเขาให้มาแล้วเช่นกันเมื่อกี้ให้ดูไปละส่วนนี้จะเป็น USB 3.1 Gen 2 นะครับมีมาทั้ง Type A และ Type C ตรงนี้จะเป็นกราฟิกที่ขับจาก CPU นะครับก็บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยต้องต่อตรงนี้หรือต่อตรงการ์ดจอนะครับถ้ามีการ์ดจอไปเสียบการ์ดจอนะฮะไม่ใช่เสียบตรงนี้นะครับอันนี้ output จากตัว CPU เลยนะฮะ DisplayPort HDMI นะครับขยับมา USB 2.0 2 ช่องนะครับแล้วก็ตรงนี้ ถัดมาอีกนะฮะก็จะเป็น USB 3 นะครับสีฟ้าอย่างที่เห็น PS2 ก็ยังมีมาให้เช่นกันรองรับทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดสำหรับพวกคีย์บอร์ดที่ไม่ support Full Key Rollover ผ่าน USB ก็เสียบตรงนี้ไปฮะ อันนี้จะเป็นพอร์ต LAN RJ45 นะครับซึ่งก็คุมโดยชิปเซ็ต Intel i219V นะครับ speed เป็น Gigabit มี Anti-Surge LAN Guard มาให้ด้วยนะครับขยับมาจะเป็น Audio นะครับ 7.1 Channel ฮะ ระบบเสียงตัวนี้นะครับยังคงเป็น Supreme FX นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีชิลอะไรปิดมาให้เพื่อความสวยงาม แต่ก็ยังคงเป็น PCB แยกเช่นเดียวกันนะครับโดยใช้คุณภาพสูงทั้งหมดนะฮะตัวนี้ ROG Supreme FX ใช้ Codec S1220A นะฮะ มาดูหน้า BIOS กันนะครับสำหรับเจ้าบอร์ด Z270 รุ่นนี้นะฮะก็หลักๆแล้วก็ยังคงเป็นธีม ROG เหมือนเดิมนะครับ pattern ต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมจากรุ่น Gen 170 นะฮะตัวนี้ STRIX 270G Gaming นะครับ BIOS 0.225 นะครับต้องขอแจ้งให้ทราบกันก่อนว่าณเวลาที่เราถ่ายรีวิวอันนี้นะฮะเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับก่อนที่ Mainboard และ CPU Kaby Lake จะเปิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขายจริงอาจจะมีการอัปเดต BIOS ให้เป็นเวอร์ชันใหม่กว่านี้มีอะไรใหม่กว่านี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าของเขาส่งมาก่อนนานพอสมควรเลยนะฮะดูกันว่าหน้า Easy Mode มีอะไรบ้างนะครับนี่เลย หลักๆตรงนี้จะบอกเหมือนของ Gen ที่แล้วนั่นแหละฮะก็คือทั้ง Detail CPU แล้วก็ Memory นะครับอุณหภูมิ Voltage ตรงนี้บอกหมด ตัวDRAM ว่าใส่อะไรบ้างเปิดปิด XMP ตรงนี้นะฮะ นี่เราอยู่ใน Easy Mode นะครับตามที่เขาเขียนอยู่ แล้วก็ Rapid Storage Technology เปิดปิด Q Fan Control สามารถปรับได้ละเอียดตามเดิมนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ที่ CPU fan Case fan 2 จุด แล้วก็ปั๊ม 1 จุดนะครับ เพราะว่าเป็นบอร์ดขนาดเล็กจุดการลงพัดลมแล้วก็การลงอุปกรณ์ต่างๆ ก็อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปรับแยกได้ที่ PWM แล้วก็ DC เหมือนเดิมนะครับ Silent Mode เงียบ Turbo แรงปานกลางหรือว่า Full Speed ก็คือเต็ม speed 100% ตลอดนะครับ อันนี้เสียงดังนะฮะอย่าไปลองนะครับ ก็คือแล้วแต่ชอบแหละ อันนี้ก็จะรำคาญนิดนึงนะครับ ผมยังไม่กด apply ก็คือมันก็มาแล้วแหละ หรือว่าจะปรับเองก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากปรับเองอยากให้มันเป็นค่าที่สมบูรณ์ที่สุดกด optimize all นะครับ ตรงนี้มันก็จะทำการ full load system ของเรา แล้วก็ปรับให้ รอบพัดลมแล้วก็เสียงมันเข้ากันมากที่สุดนะครับ ทุกอันเลยรวมกันนะครับ ปั๊มยังมีให้มาด้วยเช่นกัน ที่จำเป็นต้องแยกกันปั๊มเพราะว่าสมัยนี้นะครับ ปั๊มหลาย ๆ ตัวเป็น 4 pin เป็น 3 pin นะครับรองรับ PWM รองรับการปรับไฟแบบ DC นะฮะถ้าเป็นปั๊ม Molex สมัยก่อนก็ไม่รองรับนะครับ อันนี้ให้มาแล้วก็ช่องปั๊มก็ต้องมีการจ่ายกระแสเยอะกว่าพัดลมด้วยนะครับ อันนี้ ลองดูกันไปแต่ก็สามารถเสียบได้เหมือนกันนะฮะ แต่เพียงแค่อย่าเอาปั๊มไปเสียบพัดลมช่องพัดลมแล้วกัน อาจจะจ่ายได้ไม่เต็มที่นะครับ กดมาที่ Advanced Mode นะฮะ หลักๆแล้วมีอะไรบ้าง AI Tweaker เลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูสำหรับการ overclock นะฮะ ปรับ B clock ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าคุณมาถึงบอร์ดระดับ Z แล้ว แล้วก็มากับ CPU ที่มีตัว K แล้วนะครับ ไปปรับตัวคูณจะง่ายกว่า ยกเว้นคุณ Extreme ถึงขนาดที่ปรับตัวคูณแล้วมัน boost ไม่ไหวแล้วก็อาจจะต้องมาปรับ B clock เพียงแค่มันอาจจะมีการ sync ที่เนี่ยเหมือนปรับไปมันก็จะไปแบบเห็นไหมฮะว่า DRAM frequency ก็จะวิ่งตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะต้องอ้างอิงหลายจุดหน่อยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ การ overclock ไม่มีอะไรตายตัว multi core enhancement นะฮะสามารถปรับ sync all core หรือ per core แยกแต่ละ core ได้เหมือนกัน ratio RAM กับ CPU นะฮะ frequency ปรับได้เท่าไหร่ ดูซิ 4266 นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแรมคุณด้วยนะครับ ว่าแรมคุณไหวไหม แต่ว่าค่าใน BIOS มีปรับให้ถึงเท่านี้นะฮะ TPU ครับ ยังคงมีมาให้ EPU ก็ยังคงมีมาให้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่พวกนี้ Timing ครับ Timing RAM สามารถปรับได้อะไรได้บ้าง เหลือเฟือนะฮะ อันนี้คงจะเล่นกันอยู่แค่ 5 ช่องแรกไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับหลักๆก็มีอยู่แค่นี้อ่ะลองดูกันไปนะครับ Power Control Load Line Calibration การปรับ Overclock เล่นหนักๆก็ปรับไปเรื่อยๆเยอะ อันนี้ไม่ขอเล่นให้ดูเพราะว่าแต่ละคนมีสูตรไม่เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ให้ดูว่าสามารถปรับอะไรได้บ้าง หน้า Advanced CPU Config ก็เป็นฟีเจอร์ของ CPU นะครับ CPU เช่นกันนะฮะตอนนี้ยังไม่เปิดตัว ถ้ามี Final มาอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ฟีเจอร์หลักๆก็ยังคงคล้ายๆกับ gen ที่แล้ว เรียกง่ายๆว่า Kaby Lake ก็คือ Skylake Upgrade นั่นแหละ ดูหลักๆก็ตามนี้นะฮะหน้ามอนิเตอร์นะครับ รอแป๊บหนึ่งอ่ะมาละ ก็ปรับมีการดูมอนิเตอร์ได้ตั้งแต่ CPU ตรง motherboard โดยรวมแล้วก็ตรง Sync PCH นะฮะ หรือว่าจะเอา Temp Sensor มาเสียบเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ปั๊มไม่ได้ต่อไว้ อันนี้ปั๊มต่อเข้าหัว heading CPU นะครับ Q-Fan น่าจะคล้ายๆเมื่อกี้แหละ แต่ว่าก็จะเป็นเมนูอีกแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับ Tuning อันนี้ก็เหมือนการ Optimize All เมื่อกี้นะครับเขาให้ทำการ Full Load อะไรต่างๆ ของเจ้าพัดลมให้มันเหมาะสมที่สุด Case Fan Config นะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่รูปแบบกราฟ ผมชอบเมื่อกี้มากกว่า ดูง่ายกว่า ปั๊ม Control นี่ปรับได้เหมือนกัน หน้าบูทนะครับ มาตรฐานไม่มีอะไรมาก Boot Option มีถึง 8 Overclocking Profile ก็ทำไว้เซฟไว้นะฮะแค่นี้เอง Flash Utility ก็แค่ Flash BIOS นะครับ ได้ทั้งสายแลนแล้วก็จะเอาstorage USB มาเสียบเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน Graphic Card Information นะครับ ไม่ได้ใส่อยู่ก็ไม่ขึ้น อันนี้ Profile RAM นะฮะ ดูว่าเราใส่แรมอะไรอยู่ แค่นี้นะครับ ก็เป็นการใช้ BIOS ที่ก็เรียกง่ายๆ มันก็คล้ายๆกับ Gen ที่แล้วนะครับ ไม่มีแตกต่างมากก็ยังใช้งานได้ง่ายเหมือนเดิมฮะ ตัวนี้นะครับจะมีไฟ RGB บนบอร์ดอยู่ 1 จุดนะครับ ตรงบริเวณ sink ด้านล่างใกล้ๆ expansion slot นะฮะ แล้วก็ยังมี header สำหรับต่อ RGB strip ทั้งหมด 2 จุดก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างของบอร์ดนะครับ แล้วแต่การตกแต่งเคสของแต่ละคนไปฮะ Z270G Gaming จาก ROG Strix ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถึงแม้ว่าขนาดเขาจะเล็กกว่า ATX มาตรฐาน แต่ว่าออปชันอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับ อย่างเช่น M.2 ก็ยังคงมีมาให้ 2 ช่องนะครับ โดยที่อันนึงก็แอบซ่อนอยู่ทางด้านหลังบอร์ดตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นนะครับ ไฟ Effect RGB ก็มีมาให้ที่เฉพาะ PCH ตรง sink เท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังมี header บนและล่าง 2 จุดนะครับ ทีนี้ก็ไปซื้อ RGB strip มาจัดแต่งผ่านซอฟต์แวร์ในตัว Windows ได้เลยนะครับ ดูแล้วตัวนี้ส่วนเรื่องราคาผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่รีวิวก็ก่อนเปิดตัวพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่าณเวลาที่คุณดูตรงนี้อาจจะมีราคามาแล้วก็ได้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตใน description นะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ด้วยนะครับ ที่จะส่งเมนบอร์ดรุ่นนี้มาให้อิงได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ